สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่ะหลังจากที่ใช้เวลารวบรวมข้อมูลกันมาสักพักหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการพูดถึงตัวละครในเผ่าต่างๆเนาะรอบนี้ก็มาถึงเผ่าที่สองกันละนะครับซึ่งเผ่านี้เนี่ยเป็นเผ่าหนึ่งที่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเผ่าที่เก่งในเรื่องของการเล่นหลายๆคอนเทนต์โดยเฉพาะคอนเทนต์ เอ เอฟ เค โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่ามีตัวละครที่น่าสนใจหลายตัวมากเลยทั้งเป็นตัวละครเกรด S หรือว่าจะเป็นตัวละครเกรด A ก็ตามนะครับ ก็จะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับผมที่ผมจะพูดถึงในเผ่ามอลเลอร์ในรอบนี้นะครับอ่ะถ้าหากพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับเกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Bleach Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม ยู จี Phone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป ยู จี Phone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด ยู จี Phone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ ตัวละครของเผ่ามอลเลอร์เนี่ยจะมีแบ่งแยกตัวละครเป็นเกรด S ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับแล้วก็ตัวละครเกรด A ทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันโดยตัวละครที่จะพูดถึงก็จะรวมถึงตัวของมิโคล่าตัวละครตัวใหม่กันด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความคิดเห็นตรงนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นถ้าหากตัวละครตัวไหนที่เพื่อนๆอาจจะไปลองใช้แล้วมันมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละตัวละกันนะครับจะเริ่มจากตัวสำคัญสำคัญก่อนในรายการปรารถนานะครับผมซึ่งจะมาพูดถึงตัวละครเกรด S กันก่อนเลยละกันนะครับ โดยตัวละครเกรด S ตัวแรกที่ผมมองว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยทุกคนก็ควรจะมีแล้วก็ปั้นกันเอาไว้อยู่ละนะครับตามปกตินั่นก็คือตัวของสโมกี้แล้วก็เมียกี้เลยนะครับเนื่องจากว่าตัวละครของสโมกี้แล้วก็เมียกี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในหลายคอนเทนต์เอามากๆนะครับเพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่การ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างต่อเนื่องจากตัวของ skill ท่าไม้ตายที่เป็นแบบ passive กับตัวของ skill ที่สี่นะครับที่ทำให้การ heal เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นและถ้าหาก rank มันสูงขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะมีการ buff เพิ่มพลังโจมตีที่จะช่วยส่งผลให้ในเรื่องของความสามารถในการ heal เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก มีเพิ่มเกจให้กับตัวเองจากท่าไม้ตาย buff เพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราขึ้นเป็นระดับเทพนิยายแล้วเนี่ยตัวของน้ำหอมของเขาเนี่ยยังคงช่วยในเรื่องของการสร้างความเสียหายจริงให้กับ monster แล้วก็บอสด้วยแต่จะไม่เกินค่าพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสโมกี้แล้วก็เมียกี้นะครับถือว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครสาย support ที่มีความสามารถหลากหลายเปิดมาแค่ตัวเดียวก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ต่อมาตัวละครตัวที่สองนะครับที่ผมจะพูดถึงเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ตัวละครของบลูทัสเลยบลูทัสเนี่ยผมถือว่าเป็นตัวละครตัวแท้งเทพที่ดีที่สุดในการลุยด่าน เอ เอฟ เค เลยนะครับถึงแม้ว่าตัวมันจะเป็นเพียงตัวละครระดับมหากาพย์เท่านั้นเนื่องจากว่าตัวของบลูทัสเนี่ยจะมี skill ที่สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะได้หากโดนการโจมตีถึงแก่ความตายนะครับซึ่งจะอมตะทั้งหมด ห้า วินาทีด้วยกันมี skill ที่คอยช่วยยั่วยุศัตรูลดพลังป้องกันซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ยไปเล่นงานแถวหลังเราค่อนข้างยากแล้วทีเนี้ยถึงแม้ว่าตัวมันจะบอบบางจริงๆนะเจอด่านที่แบบเลเวลสูงๆแล้วโดนตีสองตีก็คือแบบว่าหมดหลอดขึ้นอมตะแล้วแต่ตรงนั้นก็คือเพียงพอละที่จะทำให้เพื่อนของเราที่อยู่แนวหลังเนี่ยคอย set up ต่างๆไม่ว่าจะเด้งเกจเพิ่มขึ้นมาเริ่มกระจาย ulti กันได้แล้วก็พลิกสถานการณ์กลับมาให้เราเล่นได้ดีนะครับและในปัจจุบันเองเนี่ย ตัวผมก็ยังใช้งานตัวละครตัวนี้เล่นอยู่บ่อยมากและถ้าเรามีตัว support ดีๆนะครับผมก็ยังคงช่วยทำให้บลูทัสในบางครั้งอาจจะไม่ตายแถมตัวเองเนี่ยมีดูดเลือดอีกด้วยถ้าหากไม่ตายก็คือดูดเลือดกลับมาเนี่ยก็ทำให้ตัวเองยืนได้ไปนานๆเลยนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเปิดแค่ตัวเดียวติดไว้ใน ไอ ดี ไม่ผิดหวังนะครับแต่ถ้าหากว่าจะปั้นให้สูงขึ้นนะครับเป็นขั้นเทพนิยายบวกเนี่ยก็ยังคงใช้งานได้ดีอยู่เช่นกันนะครับเพราะว่า skill ดูดเลือดเขาจะค่อนข้างดูดเลือดโหดมากแล้วก็ถึกมากด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่สองนะครับ ต่อมาตัวละครที่สามนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งในตัวละครนะครับที่เป็นสาย rogue นะครับผมนั่นก็คือตัวของแชเคียซึ่งแชเคียเนี่ยจากการที่ผมลองใช้งานอยู่ประมาณหนึ่งละเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ damage ค่อนข้างโอเคเลยเป็นตัวที่มีความสามารถในการยืนรับ damage แต่ว่าไม่ใช่เป็นตัวแท้งหลักนะเป็นตัวแท้งตัวเสริมให้กับทีมได้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีความสามารถที่จะคอยช่วยในเรื่องของทำให้ตัวเองเนี่ยตายยากจากการดูดเลือดนะครับผมเพิ่มพลังป้องกันระยะไกล นะครับดูดเลือดได้ตายยากมากขอแค่แชเคียเนี่ยได้ใช้ ulti สักทีหนึ่งที่เขาจะแปลงร่างเป็นร่างหมาป่าเพียงแค่นั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวของตัวเขาเนี่ยถึกมากๆแล้วแล้วก็มี damage ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรแต่ถ้าหากว่าเขาแปลงร่างไม่ทันก็คือ จี จี ครับ Easy Game ไม่ได้ต่างกับตัวแท้งทั่วไปที่โดนสองทีตายเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมาตัวที่สี่เนี่ยก็จะพูดถึงตัวละครตัวใหม่กันก่อนเลยละกันนะครับที่ผมมองว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ถ้าหากใช้งานเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ในหลายๆคอนเทนต์ อาจจะมีเพียงแค่คอนเทนต์ตีบอสเท่านั้นถ้าหากทีมเราถึกมากพอแล้วก็จะเอามาช่วย boost ในเรื่องของ damage แล้วก็คอย heal ได้นิดหน่อยแต่ถ้าหากว่าเราทีมเราเนี่ยยืนบอสลำบากยังต้องคอยหาตัว heal มาคอยช่วยอยู่หรือยืนไม่ไหวเลยเนี่ยก็คอนเทนต์ตีบอสก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับหนึ่งในตัวนั้นก็คือตัวของมิโคล่านะครับอ่ะมิโคล่าเนี่ยแต่ถ้าหากว่าทำขึ้นตัวละครเนี่ยขึ้นสูงๆหน่อยเป็นเทพนิยายบวกก็พอไม่จนถึงขั้นเลือดเลอบวกก็ได้นะครับผมหรือว่าเลอเลือดบวกก็ได้เนาะตัวละครตัวนี้จะค่อนข้างเหมาะในการเล่นคอนเทนต์อื่นๆที่ไปควบคู่กับตัวละครสายแนวรบทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตัวของบลูทัสแชเคียมิโคล่าหรือว่าตัวของแอลทันดา หรือว่าตัวแท้งที่คนลืมไปแล้วอย่างลูมอนเองก็ตามนะครับตัวของมิโคล่าเนี่ยจะค่อนข้างชอบในทีมที่เอาหน้าถูแล้วก็เข้าไปยึดในพื้นที่ศัตรูซะมากกว่าเนื่องจากตัวเขาเนี่ยจะมี skill ที่เป็น skill passive ของเขานะครับในการสร้าง arena ที่จะคอยช่วยในเรื่องของการ buff เพิ่มพลังโจมตีและ heal อย่างต่อเนื่องขอแค่ยึดสนามได้ผลเอฟเฟกต์จะอยู่ไปตลอดเลยนะครับจนกว่าจะจบการต่อสู้ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะ heal หรือว่าอาจจะเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยไม่ได้สูงนักแต่ว่าค่าการ heal เนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่นะครับพลังโจมตีเพิ่มอยู่ประมาณหนึ่ง ตัวในเรื่องของท่าไม้ตายหรืออะไรพวกนี้อื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็ยังคอยช่วยในเรื่องของการเพิ่มความไวให้กับพันธมิตรตีเร็วขึ้น skill เร็วขึ้นท่าไม้ตายเร็วขึ้นมีการเพิ่มพลังป้องกันระยะไกลทำให้ anti พวกตัวตีไกลได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ heal เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรจากท่าไม้ตายเนาะอ่ะแล้วก็มี skill อื่นๆนะครับที่จะคอยช่วย heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมเพิ่มพลังป้องกันได้อีกอะไรอีกและถ้าหากว่าเป็นเทพนิยายบวกเนี่ยก็จะมีออร่ารอบๆตัวเพื่อนร่วมทีมที่จะคอยช่วยสร้าง damage จาก damage ส่วนหนึ่งของมิโคล่าซึ่ง damage มันอาจจะไม่ได้เยอะแต่ถ้าลองเอาตัวหลายๆตัวไปยืนถูกันเนี่ยน่าจะ damage ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะตั้งแต่พวก summon เอยอะไรเอยพวกเนี้ยก็ค่อนข้างมีผลทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าหากว่าปั้นมาเยอะแล้วเนี่ยจะค่อนข้างเก่งในคอนเทนต์ Arena และ AFK ในระดับสูงมากๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ถัดมาตัวละครตัวที่หกนะครับ น้องจิ้งจอกสาวอันซ่านะครับ
探索隊の人たち、
ซึ่งอัญชาตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมอาจจะยังไม่ได้ใช้งานนะ
そろそろ帰ってくるよね？
แต่ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็น mage สายป่วน ซึ่งป่วนมาก damage อาจจะไม่ได้เวอร์หรือไม่ได้แรงมากขนาดนั้น แต่หลักๆแล้วเนี่ยอัญชาจะมี skill ที่คอยปั่นป่วนศัตรู ปั่นป่วนสนาม ตั้งแต่การมี skill ที่คอย stun ศัตรู ไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ตายเอ้ย จะเป็นตัวของ skill สองเอ้ยนะครับ สร้างกำแพงหินเพิ่มขึ้นมา บล็อกเส้นทางศัตรูได้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวของการทำ damage เพิ่มเติมจาก skill สาม สี่ อยู่ประมาณหนึ่งเพิ่มความเร็วให้กับการโจมตีให้กับตัวเอง แล้วก็ skill ขั้นเทพนิยายเนี่ยก็จะทำให้ damage ของ skill เนี่ยมันแรงขึ้นไปอีกนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่เอาจริงๆตัวละครตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้งานด้วยตัวเองเลย อันนี้ก็แค่ดูจากรีวิวมาส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาพูดให้เห็นในมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับอ่ะสับตรงนี้เนาะ ต่อมานะครับจะเป็นตัวละครตัวที่หกนะครับอ่ะตัวละครตัวที่หก ตัวของรีสซึ่งรีสเนี่ยโอเคในเรื่องของคอนเทนต์ปกติทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเอ
ああ、俺たちの実力が見たい？
เอฟ เค ตีบอสหรือ Arena อะไรก็แล้วแต่ ผมอาจจะยังไม่ได้ใช้อย่างจริงจังนะครับ
面白いもんをな。
แต่ว่าในคอนเทนต์ของการเล่นแบบอ่าอะไรนะ ที่แบบว่ามันสุ่มทีมมาให้เราแล้วก็อ่าคอนเทนต์เนี่ยจำชื่อคอนเทนต์ไม่ได้ขอโทษทีนะ ขอย้อนกลับไปนิดนึง นะครับผม ดวลทรงเกียรติใช่ไหม อ่ะอันนี้อ่ะอ่ะในดวลทรงเกียรตินะ ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แบบว่าเวลาเล่นในดวลทรงเกียรติเนี่ยมันเจอตัวละครบ่อยแล้วก็ลองหยิบมาเล่นค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่พอสมควร แต่เล่นแล้วเนี่ยก็ไม่เคยได้ดั่งใจสักรอบเลยนะครับผมตัวของรีด
ああ、
ตัวของรีดเนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่
俺たちの実力が見たい？
เวลามันอยู่ในสนามอ่ะมันจะเดินไปเดินมาแล้วก็ยิงไปค่อนข้างมั่วซั่วนะครับ
見せてやるか。面白いもんをな。
damage ในการ target เป้าเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเลยนะครับ อันนี้ก็คือใช้คำว่าอาจจะไม่ได้แรงเลยนะครับ แต่ว่า damage ที่มาจากตัวของรีดหนักๆเลยเนี่ยก็จะมาจากตัวของท่าไม้ตาย ซึ่งเวลาเขาได้ปล่อยท่าไม้ตายสักทีเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ามันยิงทีนึงไส้เกือบจะแตกนะครับ ถ้าตัวไหนบางๆหน่อยเดี๋ยวโดนไปทีนึงก็คือแตกเลยนะครับ ก็ความสามารถในเรื่องของ ulti เนี่ยจะค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับ ส่วน skill อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความสามารถในการ boost ความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical หรือ damage critical หรืออะไรกันก็ตาม แต่ตัวของรีดเนี่ยในเรื่องของความเร็วในการโจมตีจะคงที่ ต่อให้เราเพิ่มความเร็วหรือว่าความว่องไวอะไรพวกนี้เข้าไปเนี่ยรีดก็จะไม่ได้ตีเร็วขึ้น แต่จะเอาค่าเอฟเฟกในส่วนนั้นเนี่ยมาเพิ่มในเรื่องของ damage critical แทนนะครับ หลักๆตัวของรีสเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเล่นยากมากๆเลยนะ setting ในเรื่องของสนามเนี่ยยากอยู่พอสมควรถ้าจะเล่นตัวละครตัวนี้นะครับ ต่อมาตัวละครสุดท้ายในเกรด S เนี่ยก็จะเป็นตัวของลูมอน เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่หลายคนเนี่ยมองข้ามที่จะไม่หยิบมาเล่นเลยนะครับ เพราะว่าลูมอนเนี่ยเป็นตัวแท้งที่ เอาตัวเข้าไปถูกับชาวบ้าน ต้องบอกตามตรงว่าตัวนี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ถึกมาก เอาชีวิตรอดได้ดีมาก ซี ซี ค่อนข้างหนามาก ไม่ว่าจะเป็นจากการที่ยั่วยุศัตรูมาตีตัวเอง เปิดโล่ให้กับตัวเอง โล่ค่อนข้างรับ damage เยอะมาก โดน damage เบาลงค่อนข้างเยอะ แถมถ้าไม่ตายเนี่ยยังดันศัตรูทุกตัวที่อยู่ในบริเวณด้านหน้าของเขาเนี่ยไปกระจุกเอาไว้ในที่เดียวกัน ซึ่งตัวละครตัวนี้หลังจากการมาตัวของมิโคล่าเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครของเผ่ามอลเลอร์ที่จะนำไปเล่นเป็นตัวแทงและนำไปเล่นควบคู่กับมิโคล่าได้ค่อนข้างดี จากการเล่นตัวของการอ่าเน้นความถึกเข้าสู้นะครับผมแล้วก็เอาตัวถูไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวละครตัวหนึ่งที่แนะนำให้เปิดตั้งแต่ต้นเกมสักเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวละครตัวอื่นน่ะมันดีกว่าแล้วก็มันเก่งกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวของสโมกี้แชเคียหรือมิโคล่าอะไรพวกเนี้ยนะครับผมอ่ะมันค่อนข้างเก่งกว่ารวมถึงบลูทัสด้วยนะครับอันนี้ในแง่ของตัวละครเกรด S ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะ ถัดมานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสู่ตัวละครเกรด A กันบ้างนะครับ ซึ่งตัวละครเกรด A เนี่ยก็จะมีตัวละครทั้งหมดเจ็ดตัวละครด้วยกันนะครับ แล้วตัวละครเกรด A ในเผ่านี้เนี่ยมีตัวละครที่น่าใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆด้วยเช่นกันซึ่งตัวละครที่ยอดนิยมที่สุดอันดับต้นๆของเผ่านี้เลยก็คือตัวละครของโอดี้คงจะหนีไม่พ้นตัวละครตัวนี้แหละ
んどうもです、ボス。
โอดี้ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ยอดนิยมมากๆในการเล่นเป็นตัว damage หลักของทีมแต่ว่าจะเก่งก็ต่อเมื่อเป็นขั้นเทพนิยายบวกเท่านั้นนะครับ โอดี้เนี่ยจะมีความสามารถในการโจมตีอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็ว stack พิษให้กับการโจมตีของตัวเองไปเรื่อยๆยิ่งโจมตีเร็วมากเท่าไหร่ stack damage พิษก็จะแรงมากขึ้นเท่านั้นและเมื่อถึงขั้นตัวของเทพนิยายบวกแล้ว damage จาก stack พิษเนี่ยถ้าหากเขาเก็บ damage ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้ว damage เนี่ยมันบังเอิญนะครับผมมากกว่าเลือดของศัตรูที่เหลืออยู่ ห้าจุดสอง เท่าเป็น base damage พื้นฐานจะทำให้ตัวของโอดี้เนี่ยสามารถ instant kill ตัวละครตัวนั้นได้อย่างทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องรอตีให้ตายนะครับสมมุติว่าโอดี้เนี่ยมี damage อยู่ที่ ห้าหมื่น ศัตรูมีเลือดอยู่ที่ สองแสน แล้ว stack พิษของโอดี้เนี่ยเกิน ห้า เท่าของ สองแสน ก็คือ ห้าหมื่น คูณ ห้า เท่ากับ สองแสนห้าหมื่น โอดี้จะยิงตัวละครที่เลือด สองแสน เนี่ยฆ่าตายเลยทันทีนะครับโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นว่าตัวเองเนี่ยจะยิงไป damage เท่าไหร่ต่อให้หักลบค่าเกราะนู่นนี่นั่นแล้วก็ตามนะครับถือเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ยิง damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ damage ค่อนข้างรวดเร็วอยู่พอสมควรเลยสำหรับตัวของโอดี้นะครับ ถัดมาตัวละครที่สองนะครับผมก็จะเป็นตัวละครสาย support ละกันนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าหลายคนเนี่ยก็ปั้นมาแล้วก็ให้ความสำคัญในการเล่นค่อนข้างเยอะเพราะว่าเล่นได้หลาย content มากๆตัวละครของโคโค่นะครับซึ่งตัวละครโคโค่เนี่ยโอ้ไม่ว่าจะไป content ไหนเนี่ยก็คือเล่นได้หมดเลยตั้งแต่ตีบอสเอยตั้งแต่ลุยด่านเอยนะครับผมอาจจะมี พี วี พี นั่นแหละอาจจะใช้งานอยู่ประมาณนึงอาจจะไม่ได้แบบว่าเก่งมากแต่ก็เก่งนะ ซึ่งตัวละครของโคโค่เนี่ยความสามารถหลักๆของเขาเลยจะมาจากตัวของ Ultimate Skill ซึ่ง Ultimate Skill ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวของการ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งการ buff ของทีมเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นมาก อย่างเช่นการลด damage ที่เพื่อนร่วมทีมได้รับ และนำ damage ส่วนเกินที่มันเกินไปเนี่ย ที่มันได้รับในช่วงเวลาติด buff อยู่เนี่ยไปคิดหลังจากที่ buff หมดเวลาแล้ว ซึ่งตรงนี้แหละมันจะคอยช่วยกันตายให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมาก นอกจากการ buff ลด damage แล้วเนี่ยยังมีการ buff เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็การดูดเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย ถ้าหากในระหว่างนั้นมี buff ดูดเลือดกลับคืนมานะครับผมได้ทัน หรือว่าได้มากกว่า damage ที่โดนไปเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแทบจะไม่ตายเลยนะครับ ป้องกัน damage ได้ค่อนข้างดีมาก และอาจจะมีในเรื่องของการ heal ให้กับตัวละครหนึ่งตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าการ heal นี้เนี่ยก็ยังคงช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย ประมาณหนึ่งที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีในเรื่องของการเพิ่ม damage ให้กับตัวเองนะครับ เพิ่มความไวในการออกแอนิเมชันแล้วก็ในเรื่องของการทำให้ตัวของ ultimate skill ตอนเป็นเทพนิยายเนี่ยโดนลด damage เพิ่มมากขึ้นใส่โล่ให้กับเพื่อนด้วย ก็คือจะถึกไปอีกโคโค่เนี่ยจะเก่งสุดๆ ก็คือตอนเทพนิยายเลย แต่ต่อให้มันไม่ถึงขั้นเทพนิยายเนี่ยมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ในเรื่องของ buff มันค่อนข้างที่จะเดือดมากๆนะครับ ถัดมาตัวละครที่สามนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งในเผ่ามอลเลอร์ที่ผมมองว่าหลายคนเนี่ยก็ทำกันอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ
私の名はアンダンドラ、追放者だ。
นั่นก็คือตัวของเอลทันดานั่นเองเอลทันดาเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวละครที่เป็นแท้งหลักในทีม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นแท้งเสริมในทีมนะครับ ซึ่งความสามารถในการเป็นแท้งเสริมของเขาเนี่ยจะอยู่ในขั้นตัวของเทพนิยายนะครับ โดยแท้งอันนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนร่วมทีมที่เขามอบโล่ให้ตั้งแต่ตอนต้นเกมจาก skill สองอะนะ ถ้าหากว่าใครอยู่แถวหน้าสุดของทีมเราเลยนะครับผมจะมอบโล่ให้กับตัวนั้น แล้วก็ mark เอาไว้ แล้วถ้าหากเพื่อนร่วมทีมตัวนั้นเนี่ยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็จะทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยโดนลด damage ที่ได้รับลดลงก็จะถึกเอามากๆ แต่ว่าตัวของแอลทันดาเองเนี่ยก็ยังเป็นตัวแท้งเสริมที่ดี จากการที่ ultimate skill ของเขาจะทำการยั่วยุศัตรูมาตีตัวเอง แล้วตัวเองเนี่ยจะลด damage ที่ได้รับทั้งหมดในช่วงเวลานั้น แล้วพอป่าศัตรูกลับไปเนี่ยก็จะทำการ stun แล้วก็ดูดเลือดกลับมาให้กับตัวเองด้วย ซึ่ง ซี ซี เองก็ค่อนข้างหนาอยู่พอสมควร มีการลดพลังโจมตีให้กับเป้าหมายที่โดนโจมตีด้วยอะไรด้วยนะครับ เพิ่มเลือดอะไรด้วยพวกนี้เนี่ยทำให้ตัวของแอลทันดาเนี่ยถ้าหากขึ้นเป็นเทพนิยายบวกแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวแท้งเนี่ยที่สามารถเอาไปซัดกับตัวของดาน เอ เอฟ เค ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ถัดมาตัวละครตัวที่สี่นะครับยังคงเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยมีแล้วก็หยิบใช้งานมาค่อนข้างบ่อย นั่นก็คือตัวของครูเกอร์นะครับ ตัวละครของครูเกอร์เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีอะไรเยอะมากขนาดนั้น แล้วก็การเล่นคอนเทนต์เนี่ยจะค่อนข้างเฉพาะเจาะจง ในเรื่องของการตีบอสเท่านั้นนะครับอ่ะย้ำว่าเป็นตัวละครสายตีบอสเท่านั้นนะครับครูเกอร์เนี่ยจะเป็นตัวละครสายตีบอสสำหรับทีมที่เป็นสาย damage กายภาพ เนื่องจากว่าจะมี skill ที่ทำให้บอสนั้นโดนลดเกราะกายภาพจากตัวของ skill ulti หรือ skill ที่จะทำให้บอสนั้นโดน damage กายภาพแรงขึ้นจาก skill ที่ สาม เพิ่มเติม ส่วน skill อื่นๆก็เป็น skill ที่เอาชีวิตรอดให้กับตัวเอง แล้วก็เป็น skill สร้าง damage ซึ่งไม่ได้มีอะไรมากเลย และเป็นตัวละครที่ใช้ค่อนข้างเฉพาะทางอยู่พอสมควร เปิดเพียงแค่ตัวเดียวมาติด ไอ ดี ไว้ก็คือใช้งานได้ดีแล้ว ถ้าหากว่ามันไม่ตายนะอ่ะสำหรับตัวของครูเกอร์นะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นอีกสามตัวละครสุดท้ายที่ผมเนี่ยอาจจะยังไม่เคยหยิบมาใช้งานเลย แต่ก็พอเจอตัวละครพวกนี้บ้างในการเล่นตัวของดวลทรงเกียรติ หรือว่าพวกคอนเทนต์อ่าฝึกกลยุทธ์ในการเล่นเนื้อเรื่องนะครับ อย่างตัวละครตัวแรกเนี่ย เซทาน่าน่าจะอ่านชื่อแบบนี้นะเซทาน่าเซทาน่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละนะครับอ่ะ
きらめく霊園も
ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร damage เวท
揺らめく龍炎も君を祝福してるよ、
ที่จะเป็นตัวละครสายเวทเอาตัวเข้าไปถู
旅人さん。
มี ulti ที่จะคอยช่วยแบบว่าทำให้ตัวเองติดอมตะได้บ้าง แล้วก็มี buff ที่จะคอยเผาไหม้ศัตรูนะครับผมที่มอบให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีม เอาตัวไปถูใช้งานยากไหมไม่ทราบเหมือนกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะว่ายังไม่ได้หยิบมาใช้งานเลย แต่ว่าเรื่องของ damage เนี่ยจะเพิ่มเยอะไหมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าแทบจะไม่ค่อยมีคนหยิบมาใช้งานเลย แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้มากขนาดนั้นนะพูดตามตรงสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะฉะนั้นผมเลยเนี่ยหาข้อมูลค่อนข้างยากสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็พูดได้ไม่เต็มปากว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะครับข้ามไปเลยแล้วกัน ถัดมาอีกสองตัวที่เหลือเนี่ยก็จะพูดถึงตัวของเซตก่อนละกันนะ ตัวของเซตเนี่ยบางทีเราอาจจะเจอในเรื่องของการเล่นลุยด่านเนี่ยค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อย และอาจจะเห็นว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญ เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็น assassin หรือว่าเป็นสาย rogue ที่ล้วงแนวหลังนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างแรงมาก แต่ตัวมันก็แอบเปราะบางอยู่หน่อยๆ ถ้าหากว่าเราปั้นไม่ได้สูงนะครับซึ่งจะมีความสามารถตั้งแต่การทำ damage ให้กับเป้าเดี่ยวแรงขึ้น ดูดเลือดเพิ่มพลังป้องกัน และถ้าหากฆ่าศัตรูได้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของ passive ของตัวเองเนี่ยมันรีกลับมาทำให้สามารถฆ่าศัตรูต่อต่อไปเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะมากที่จะโฟกัสมาปั้นในช่วงแรกๆ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มันมีตัวอื่นที่ดีกว่า อย่างพวกตัวของเผ่าเกรฟบอลอย่างซิเวน่าเนี่ยคือมันสามารถใช้งานได้มากกว่า และอย่างที่บอกไปว่าตัวของเผ่ามอลเลอร์เนี่ยมันมีตัวเกรด A หลายตัวที่เก่งๆ แล้วก็ควรโฟกัสก่อนสามตัวแรกไม่ว่าจะเป็นโอดี้ตัวของโคโค่หรือว่าตัวของแอทันดาพวกนี้เนี่ยมันควรจะทำก่อนแล้วกว่าจะได้ทำตัวของเซตเนี่ยก็คือมันนานแล้วนะครับก็คืออาจจะปั้นทีหลังไปเลยเนาะ ต่อมาตัวละครตัวสุดท้ายนะครับโซแลนตัวละครโซแลนเนี่ยเอาเพิ่มตรงนะเท่าที่ผมเคยลองเจอในด่านฝึกซ้อมหรืออะไรพวกนี้มันแทบจะไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากขนาดนั้นเลยอ่ะก็คือตัวมันที่โดดเด่นก็คือมีเพียงแค่อย่างเดียวเองอ่ะนั่นก็คือในเรื่องของการทำให้ศัตรูเนี่ยติด ซี ซี อย่างต่อเนื่อง แต่มัน ซี ซี ได้เพียงแค่ตีละตัวก็คือตีตัวหนึ่งแล้วก็ให้มันล้มถอยหลังไปช่องหนึ่งแล้วก็แบบเดินไปสักพักแล้วก็ตีให้ตัวหนึ่งล้มแล้วก็ถอยไปอีกช่องหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมเรื่องของความถึกมันก็ไม่ได้ถึกมากขนาดนั้นนะเออแล้วก็ความเร็วในการโจมตีก็ไม่ได้สูงด้วย ผมมองว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ ลำบากใจที่จะพูดนะเอาเป็นว่ามันไม่ไม่ค่อยเหมาะที่จะปั้นมากที่สุดแล้วในบรรดาตัวละครหลายๆตัวในเผ่าวอลเลอร์นะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมดในเผ่ามอลเลอร์นะครับผมทั้งตัวละครที่เคยใช้งานบ่อยมากกับตัวละครที่ใช้งานมาบ้าง แล้วก็รวมถึงตัวละครที่ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ก็จะมาพูดประมาณนี้ละกันนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นหนึ่งเผ่าที่ลุยด่าน เอ เอฟ เค ได้เก่งมากๆเลย ถ้าหากว่าเราจัดมาในการเล่นแบบว่าครบๆทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของอ่ะหากเล่นเป็นสายตั้งรับ อาจจะเล่นไปแนวสโมกี้อะไรพวกนี้เป็นตัว sup ถ้าหากว่าเล่นเป็นแนวบุกก็อาจจะเอาเป็นมิโคล่ามาแทนใช่ไหมอ่ะถ้าหากเล่นเป็นมิโคล่าก็เราจะอาจจะแบบว่ามีตัวละครสายเกรด S เนี่ยที่จะเป็นตัวบุกแนวหน้าไม่ว่าจะเป็นตัวของบลูทัสเอยตัวของอ่าแชร์เคียเอยอะไรพวกนี้ที่จะเอาไปถูแนวหน้าหรือว่าแอลทันด้าอะไรพวกเนี้ยเอาไปถูเอาไปซัดเอาไปเล่นมันเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่าเราจะเล่นเป็นตัว damage แถวหลังเนี่ยก็อาจจะเล่นเป็นตัวของตัว sup สโมกี้แทนแล้วก็เอาพวกตัว damage อย่างพวกโอดี้หรือว่าโคโค่มาคอย support ทีมเพิ่มเติมหรืออะไรพวกนี้เพิ่มเติมอ่ะตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถเล่นได้หมดทุกคอนเทนต์เลย ต้องบอกเลยว่าเผ่านี้เนี่ยเป็นเผ่าหนึ่งที่มีการ heal แล้วก็การเอาชีวิตรอดเนี่ยสูงจริงๆ จากการ buff ลด damage จากการดูดเลือด จากการ heal อย่างต่อเนื่องของตัวละครสาย support ทั้งหลายเองก็ตามนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเผ่าที่น่าสนใจมากๆเลย ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์และตรงไหนพูดผิดพูดถูกไปบ้างเนี่ยหรือว่าไม่ตรงใจใครบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แก้คำอธิบายให้กับเพื่อนๆคนอื่นทำความเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นได้นะครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายน้องๆทุกคน